วิเคราะห์ สิบเอ็ด ผู้เล่นกันหน่อยแล้วกันพี่เจ
ครับ
นะครับ ก็ดูที่ทีมงานจัดมาก่อนแล้วกัน
ใช่
นะครับ ปฏิวัติผู้รักษาประตูเหมือนเดิม เมื่อวานปฏิวัติมาแถลงข่าวไม่รู้จะอาจจะไม่ได้เล่นเหมือนวันนั้นที่มุ้ยมานั่งหรือเปล่า
<laughs> ไม่ แต่ของของอิชิเขาไม่มีหลักการนี้ไง เพราะว่าเออเพราะส่วนใหญ่บางครั้งที่แล้วเหมือนเคยมีธีราทรแถลงข่าว
อะไรอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นธีราทรก็ได้ลง ใช่ไหมล่ะ แต่ของปฏิวัติเนี่ย เช็คอาการแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สบายนะครับ ลงได้
back four นะครับ ก็จะมีธีราทร สุพนันท์ เอเลียส แล้วก็กฤษดากาแมน
อืม
ก็ชุดนี้ก็โอเค ผมใจหนึ่งอ่ะ ผม ผมอยากให้เอเลียสนะครับ ที่อยากให้เอเลียสคือว่าผมเชื่อว่าเกมเนี้ยมัน มันจะต้องมีคนที่ตัวสูงเอาไว้คอยเล่นลูกกลางอากาศ ไม่ใช่แดนตัวเองนะ
อืม
แดนสิงคโปร์
ใช่ใช่ไปเล่นลูกมงลูกมง
อ่า
นะ ลูกเตะมุมนะครับ
นะครับ แล้วก็ตัวที่คอยตามอิกซาน
อืม
ในการที่จะเข้าทำด้วย ลูกกลางอากาศของอิกซานนี่ผมว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ก็เกมป้องกันตรงนั้น ส่วนออกบอลเนี่ยก็ กับชุดนี้จริงๆออกบอลมันก็มีกฤษดากับธนบูรณ์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าธนบูรณ์ก็ดูแล้วถ้าตามสไตล์อิชิอิอ่ะต่อคิวอย่างเดียวอ่ะใครมาทีหลังใช่ไหมถึงแม้จะประสบการณ์ทีมชาตินี้มากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าชุดนี้ยังคงเป็นเป็นและอยู่
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ อืม
แล้วก็อย่าบอกว่ากองหลังนี่เฮ้ยต้องโอ้โหตัวเล็กนะครับอย่าไปเล่นคือมันเขาก็มีโจทย์ของเขาแหละ
อืม
อย่างนัดนี้มันต้องครองบอลเยอะกดใส่เขาก็ต้องใช้กองหลังที่ออกบอลดี
อืม อืม
ซึ่งคนที่จะเล่นเชื่อมกับธีราทรเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องต้องชมและในเกมที่แล้วนะ
อืม
ถึงแม้ว่าโซเชียลจะถล่มซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ยเขาไปเล่นเพื่อชาติเนี่ย
เออ
เกมยังไม่เริ่มเลยอ่ะคุณเขาไปเป็นแพ้แล้วเหรอวะเนี่ย
อืม
นี่ยังดีนะที่ไอ้ลูกจุดโทษนะไม่ได้ยิงข้ามอ่ะข้ามคานนะไม่งั้นกฤษดาโดนหนักแต่ถ้าเกิดพูดถึงรายละเอียดอื่นในเกมวันนั้นผมว่าเขาทำได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าตามโจทย์ที่โค้ชวาง
อืม อืม ใช่ ยกเว้นอ่ะตอนที่เสียจุดโทษเนี่ย โอเค
นั่นแหละ
เท่านั้นเอง คือ อ่า กฤษดาเอง ผมว่ามันอยู่ที่โจทย์ของ ของโค้ชว่าเกมนี้เจอใครมากกว่า ผมว่าถ้าไปเจอเกาหลี
อ่า
ผมว่าโค้ชคงไม่เอากฤษดา เอาผมคิดอย่างนี้นะ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเขาก็ทำให้เห็นมาแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่เราต้องคุยก็คือว่าหลังจากนี้มันมีกองหลังที่ตัวใหญ่แล้วออกบอลได้ไหมล่ะ
เออ อืม
ในประเทศเราอ่ะ
อืม
แล้วถ้าไม่มีเนี่ยคุณจะทำแบบนี้กันต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะตอนสมัยมาโน่เนี่ยผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
ว่าเฮ้ยไม่สมควรถอยลงมา
อืม
ถูกไหมแต่วันนี้พอเป็นอิชิปุ๊บแต่ชุดนี้มันขาดพรรษาด้วยนะถ้าว่าตามหลักที่จะบอกว่าเป็นกองหลังที่พอจะออกบอลได้อะไรเงี้ย
อืม อืม คือบางคนบอกว่า
อืม
เอ้ย วันนั้นน่ะกฤษดาลงมา เอ้ย ไม่เห็นออกบอลเลย เห็นแต่ธีราทร เอ้ย มัน มันคนละอย่างนะ คือพอหลังออกบอลน่ะ ผมว่า เอ่อ หลังที่กล้าที่จะฝากแทงไปแนวลึกให้กับมิดฟิลด์ หรือว่ายาวไปถึงปีก หรือว่ากองหน้าเนี่ย ผมว่าจังหวะแบบนั้นนะกฤษดาเขาทำได้ดี
ใช่
ใช่ไหม อ่ะ ก็ผมโอเค วันนี้ถ้าเป็นกฤษดาแล้วกัน ไม่รู้พลาดหรือไม่พลาด มันพลาดกันได้หมดแหละฟุตบอลนะนะ
อืม
นะครับ แต่ถ้าเจอสิงคโปร์เราต้องครองบอลอะ คงเกมรับตัด ตัดน้อยลงก็ ไม่เป็นไร ผมว่ากฤษดาเอาอยู่
อืม
นะครับ ตรงกลางเล่นดีมากนะ สารัชกับวีระเทพ
โหใครบอกสารัชนี่ไม่มีบทบาทนี่ก็ถ้าดูในทีวีก็อาจจะเห็นบทบาทน้อยแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่จีนไปเห็น
อืม อืม
ก็ก็มีบอกเหมือนกันบอกว่าเออก็วีระเทพก็เล่นง่ายเลยอ่ะเพราะสารัชนี่คือเก็บกวาดให้หมดนะ
อืม อืม
ทั้งนี้จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะ อ่ะถูกไหมล่ะมันควรจะเป็น เตอร์วิ่งเก็บให้ด้วยแต่ตามตำแหน่งอ่ะมันตามจ็อบอ่ะก็มันไม่มีคำว่าเฮ้ยคุณจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทีมชาติตำแหน่งผมคือผมต้องเก็บกวาดให้คุณ
อืม อืม
คุณเป็นตัวออกบอลผมวิ่งให้
อืม อืม
อ่าแล้วจริงๆผมว่า ตรงกลางที่เราเอาชนะจีนได้ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตสารัชด้วยนะใช่ใช่
สารัช คือเราเข้าเติมไปยิงประตูได้
เออ
มีจังหวะเติม ถือว่าผมว่าเขาค่อนข้างจะโอเคเลยนะ คือมิดฟิลด์ที่ ขึ้นไปยิงประตูได้แบบเนี้ย สำหรับทางสหรัฐนะ
อืม
เออ นะครับ ก็ผมว่าก็คงเอาแล้วล่ะ คือถ้าไปรออีกสี่ปีก็ไม่ไหวละ
เออใช่ใช่แล้วก็ช่วงนี้คือโอกาสได้ด้วยนะครับเพราะว่าพีรดลเองก็พอห่างเกมไปก็เห็นละเกมที่แล้วซึ่งผมว่าน่าจะกลับมายากอ่ะ
อ่า ถูกไหมล่ะ ปีนี้ ต้องเอาแล้ว อืม โอเค สุพนัสสุภโชค ผมว่าผมก็ยังต้องสองคนเนี้ยนะครับ แต่การมาของชนาธิปกับธีรศิลป์พี่เจมองว่า เฮ้ย แล้วมันจะมีวิธีการเล่นกันยัง ยังไงกันดี ถ้า ถ้าเป็นแผนเนี้ยนะ
โอ้โหแผนแผนนี้นะผมชอบหมดทุกอันเลยนะผมว่าเก็บมุยเป็นสำรองได้ไหมล่ะ
อืม
คือถ้ามุยเล่น สี่ สี่ สองเนี่ยผมโอเคแต่ถ้าเจลงมา
อืม
ผมว่า เอาเอาอาร์มมาก่อนก็ได้
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่นั้นนี้ต้องต้องเจต้องเต็มเกมนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหนเพราะว่าถ้าสตาร์ทแบบนี้
อืม
ผมเห็นด้วยนะขวาเป็นสุพนัทก่อนอ่ะคือชุดแรกมันก็สำคัญนะควรจะบอกว่าเราเหนือกว่าเขาถ้ายิงไม่ได้เราเปลี่ยน
อืม
แต่เอาตรงๆมันก็ เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
อืม
คือผมเชื่อว่านะตอนนั้นนะสิงคโปร์เขาอ่อนแรงอ่ะมันก็ไม่น่าจะแข็งเหมือนจีน
อืม อืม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 
คือใครลงไปก็เกมเกมมันอาจจะ
อืม
drop ลงแต่มันยังมีโอกาสได้ประตูแต่ว่า
อืม
ถ้าชุดแรกเราไปใส่เหมือนชุดกับจีนเนี่ย ผมว่ามันอาจจะยุ่งหน่อยคือมันจะคุมเกมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
มันต้องเริ่มที่คุมเกมให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วเดี๋ยวโค้ชเขาเห็นในสนามตอนเรากำลังครองบอลอ่ะเดี๋ยวเขาคงรู้แหละว่าไอ้ที่มันสเกลมาแล้วก็ที่สิงคโปร์รับอ่ะเฮ้ยมันเจาะแบบไหนได้บ้างแล้วเขาถึงค่อยๆหาจังหวะเปลี่ยนไป
อืม อืม
แต่ผมก็เชื่อชุดเนี้ยจริงๆแค่สุภชัยก็ก็อยู่แล้วครับ
อืม เอามุ้ยอาจจะพี่เจอาจจะมองว่าให้มุ้ยเป็น ทีเด็ดไว้หน่อย เอาติ่งไว้หน่อย
ใช่ผมว่าผม ผมว่าเกมที่แล้วที่เราเห็นตอนมุ้ยลงมากับกับชุดของมาโน่อะแค่นั้นมันก็รู้แล้วว่าเขาทำอะไรได้แล้วตอนนั้นอ่ะกองหลังสิงคโปร์มันอ่ะมีขึ้นจะไปเอาประตูด้วยไงตอนนั้นมันมันมีจังหวะอยู่ใช่ไหมที่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม อืม อืม
เราเราทำได้ได้ค่อนข้างดีเกมอย่างเงี้ยมุ้ยไม่ต้องลงไปนานหรอกครับเพราะว่ามุ้ยเขาเป็นคนนั่งอยู่ในมานั่งสำรองเนี่ยเขาเขาดู
อืม อืม
เขาดูแล้วว่าทีมมันคู่แข่งขยับไปตรงไหนเขาต้องไปเปิดพื้นที่ตรงไหนเพื่อให้เขาได้เปรียบนะครับแล้วก็หนึ่งคนที่ไม่น่าหลงลืมก็คือ
อืม
ผมว่าชันณรงค์พรหมศรีแก้วก็ได้นะ
อืม
ถ้าคุณจะเลือกในจังหวะที่แบบออกบอลทะลุทะลวงอ่ะอย่าอย่าไปลืมแต่ว่าอิชิอิเขา คือมันกลายว่าเหมือนเราเราไม่ได้เดาใจเขาง่ายอ่ะแต่เขาเขามีชุดความคิดของเขาว่านักเตะคือ มันต้องอยู่กับเขาแล้วก็เข้าใจวิธีการเขาผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่กับการเปลี่ยนตัวเท่าไหร่
อืม
อืม
ผมไม่อยากได้ ชุดนี้นะ
อืม
ในมุมผมนะ เพราะว่าเจกับมุ้ยลงอาเซียนอ่ะ คือผมว่าเขาคืออ่ะ เอ็ม วี พี สองปีติดอย่าง
อืมใช่
อย่างชนาทิพย์หรือว่า
กดอยู่
เอ่อธีรศิลป์ที่ว่าผมว่าก็ไม่ได้ drop ลงไปจากอาเซียนครับครั้งก่อนๆหรอก แล้วก็เป็นดาวซัลโวอาเซียนขนาดนี้ผมว่า วิ่งจนรู้ทางหมดแล้วอะลงไปอะ ผมว่า ฝั่งตรงข้ามก็ มีผวา ผมใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่มันขู่ได้เหมือนถ้าลงไปกับจีนอ่ะจริงก็ขู่ได้ก็น่าเสียดาย
มันขู่ได้จริงๆไง แล้วไม่ได้ขู่อย่างเดียวคือเขาเขามีเขายังมี performance ได้ด้วย
อ่า
แล้วส่วนตัว
ก็เขาเป็นกองหน้าที่จ่ายบอลดีไงมันก็เลยสร้างประโยชน์ได้หมดคือคู่แข่งก็ไม่รู้ว่าจะไปปิดธีรศิลป์แล้ว
อืม
แล้วจะต้อง จะต้องหยุดคนเดียวได้อยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อ่ะออกบอลได้ยิงประตูเองได้เลี้ยงบอลอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนเดิมแต่มุ้ยคือเขาชัวร์อยู่แล้วนะครับในกรอบเขตโทษเขาก็ได้ทั้งลูกโหม่งด้วยอะไรเงี้ย
อืม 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 นะครับอ่ะแผนสองมาเลย
อ่า
นะครับแผนสอง
มา แผนสองไม่รู้ว่าจะจัดกันแปลกตาไปยังไงโอ้โหนี่เล่นสี่
อ๋อ
สี่ สองเลยเนี่ยถ้าแผนนี้
ข้าง กลางไปหลังนี่ไม่ไม่มีปัญหาถ้าเปลี่ยนก็อ่ะเอาเจออกใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วสุประชัยกับมุ้ยอ่ะมองอย่างนี้ ได้ไหมพี่เจแผนอิชิอิเคยเห็นหน้าตาแบบนี้ไหม
โอ้โห ถ้าแผนนี้นี่แผนนี้นี่ถ้าคุณลงนี่คุณต้องมั่นใจนะว่าสมมติว่าลงสตาร์ทคุณต้องมั่นใจนะว่าชุดนี้ต้องได้อย่างน้อยประมาณสองเม็ดนะ
อืม
อันนี้เราว่ากันตามหลักนะ
ไม่งั้นชุดหลังมันจะ
เอาไม่งั้นชุดหลังเหนื่อยนะเนี่ย
เออ
ใช่แต่โอเคล่ะหน้ามันถอดทีละคนได้ใช่ไหมล่ะอาจจะถอดพี่มุ้ยออกก่อนถ้าสมมติสตาร์ทชุดนี้หรือถอดอาร์มก็ได้ แล้วใส่ปรเมศแต่ปัญหามันคือ
อืม
เราคิดว่าอิชิเขาจะเขาเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ
ผมว่าผมเดาว่าแผนเนี้ย คือมันถ้าเราเล่น เอฟ เอ็ม อ่ะมันดูมันอ่ะ
ก็นั่นแหละในในแง่ของเออแต่ความเป็นจริงอะเดี๋ย
อ่ะถูกไหม แต่มันต้องดูว่าความเป็นจริงอ่ะ มันต้องมีแผนสอง ผมว่าเขาไม่ได้มีแผนเดียวมันต้องมีแผนสองถ้าเอ้ยชุดแรกอย่าไปคิดว่าชุดแรกมันจะได้นะ
ใช่ใช่
เกาเอ่อสิงคโปร์เนี่ยเจอเกาหลีเกมแรกสี่สิบห้านาทีศูนย์ศูนย์นะครับ
อืมยิงกันท้ายนั่นแหละใช่
ถูกไหม เออเจอกับจีนในบ้านเขาก็ยังเสมอได้คือมันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีรูปแบบอะไรเลย
อืม
ผมผมมองว่ามันต้อง ต้องมีแผนสองอะไม่รู้อะแผนสองอาจจะเป็นสุประชัยรอก่อนไหม เอ่อหรือว่า เอ่อธีรศิลป์ ไปรออีกทีนึงหรือยังไงก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ ต้องต้องแยบยลเนี่ยวันนี้เพราะว่า
เออมันต้องแยบยลนะไม่
คือถามว่าเหนือกว่าไหมในอาเซียนกับสิงคโปร์คำตอบคือผมทุกคนตอบได้เหมือนพวกเราแหละเหนือกว่า
อืม
แต่มันไม่เหนือกว่าขนาดที่แบบว่าเราจะการันตีว่าจะยิงกี่เม็ดไง มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
ใช่ ถ้าเกาหลีมาหนึ่งศูนย์เนี่ยเอ้ยสามศูนย์เนี่ยเรายิงลูกเดียวผมว่า หน้างานนี่คง
โอ้ อันนั้นน่ะสบาย
เออ
เออ
คือคืออย่างนั้นน่ะเราเราอาจจะผ่อนคลายได้มากกว่าสามศูนย์
ใช่ แล้วเออเราจะยิงแบบระเบิดเลยเพราะว่านักเตะไทยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบสภาวะกดดันหรอกคือคือบางคนผ่านได้เช่นธีรศิลป์ชนาทิพย์ธีรทรไอ้พวกสารัตไอ้พวกที่ผ่านเกมใหญ่มาอย่างเงี้ยได้แต่มันมันสิบเอ็ดคนมันต้องคิดเหมือนกันไงซึ่งผมเชื่อว่าบางคนยังไม่ได้ผ่านจุดกดดันขนาดนี้
อ่า อืม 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 ใช่ อืม
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ